มุมน้ำเงิน Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Iran, Amir Hossein Damiani.
วันนั้นต่อยกันแบบมวยรอบครับ ดาวรุ่งจากแดนเปอร์เซียครับวัยเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับ อาเมียร์ฮอสเซนดามายนี่
เจ็ดปีจากฝรั่งเศสครับ อาเมียร์ฮอสเซน ดาเมียเน ดาวรุ่งครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เรียกว่าฝรั่งที่มาชกรายการเราไม่หมูไม่ต้มคนดูแน่นอนครับ มาดูนักชกมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ นักชกรายนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เดินทางมาจากประเทศฝรั่งเศสในอายุ ยี่สิบหก ปี ขอเสียงปรบมือต้อนรับฮิวโก เรเม
นักชกจากประเทศฝรั่งเศสครับ น้ำหอมพันเดือดฮิวโก้เรมี วัย ยี่สิบหกปีครับ
นักชกมากฝีมือครับจากฝรั่งเศสฮิวโก เรเม
วันนี้ต่างชาติกับต่างชาติครับคู่นี้
และสำหรับผู้ชี้ขาดบน
ในทีมงานของ ที เค ยุทธนา
นี่ครับข้อมูลทั้งคู่ครับ ยี่สิบหกกับสิบเจ็ดปีโอ้โหต่างกันอยู่เก้าปีครับ ส่วนสูงนี่เป็นหนุ่มอิหร่านครับสูงกว่าประมาณหกเซนติเมตรครับ อ่ะมาดูกันเลยครับกลายเป็นหนุ่มฝรั่งเศสครับเดินเข้าใส่ครับ
สตุยวงในกันเลยครับตั้งแต่หัววันครับ แข้งขวาดีครับดาเมนี่ เข้ามาต่อยขวาครับดาเมนี่สวยครับ
โอ้ยเขี่ยขาหน้าครับแม่เก๋าเลยครับฮิวโกเรมี่โอ้แล้วดูเวียงครับ โอ้เหลี่ยมตัวนี่ใช้ได้เลยครับหนุ่มฝรั่งเศส
ต้นยกนี้แรงยังเยอะครับ เป็นมวยซ้ายซะด้วยครับฮิวโกเรมี่ ชิงจังหวะกันออกนะครับซ้ายกับขวาครับ
โอ
จะฟัน้ศอกยังไม่ถึงครับแต่ไม่นี่
ย แหมโอ้โดนหมัดครับดาไมนี่มีมีแกว่งครับ
จะเข้าไปคว้าคอนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับหมัดของเรมี่นี่ดักตลอด เข้ามาแข้งซ้ายโอ้หนักๆแรงๆครับ เสียงดังครับ บีบยันไว้เจอแข้งซ้ายของเรมี่อีก
รัดโอ้ดูดูแกรัดกากบาทเลยครับเรมี่ครับโอ้ โอ้นี่ฝึกการคลินช์เข่าวงในมาเลยนะครับสำหรับฮิวโกเรมี่ครับ
เหมือนไม่ค่อยชอบวงในเลยครับดาเมนี่ เจออีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองสาม
สายหน้าบอกไม่เท่าไหร่ครับ
ยังเข้าไม่ถึงตัวเลยนะครับ เกาะได้แล้วครับยังตีไม่ได้
โอ้ยบวกกันครับโอ้ยศอก
โอ้โห แม่เสียงดังฟังชัดเลยครับอาวุธของทั้งคู่
โอ้แบบนี้นี่อาจจะแม่มีเลือดได้ครับ อ่ะ ดาเมนี่หันไปมองพี่เลี้ยงหน่อยครับทีมงานหน่อยเอาไงดี
แม่ทีมงานคงบอกต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนครับพักยกเดี๋ยวว่ากัน
โอ้ดูเหมือนจะเป็นขวาของฮิวโกเรมี่ครับที่จะทำได้ดีกว่าซ้ายของอามิฮอเซนดาไมนี่ครับ
จังหวะดีกว่าเลยครับฮิวโกเรมี่ต่อยลำตัวครับดาไมนี่ เน้นหมัดขวานะครับอ้าวโอ้โหมีซ้ายสวนครับเรมี่วงในมาตี โอ้ดูแลตีมีอนาคตวงในดีกว่าเลยครับเรมี่ แต่ไมนี่ดูเหมือนว่ายังยังหาจุดโฟกัสยังไม่เจอครับเจอซ้ายอีกแล้ว
โอ้ยโดน รัดมารัดมาโอ้โหรัดอยู่เลยครับฮิวโกเรมี่ โอ้แข็งแรงกว่าครับ
โอ
โอ้้ย
ย โดนเนี่ยนะครับสองหมัดซ้าย โอ้โดนไปเยอะๆนี่ไม่ดีนะครับ
โอ้หมดยกแรกครับโอ้ดูจะเป็นหนุ่มฝรั่งเศสครับ ดูภาพช้าครับเนี่ยครับโอ้เหวี่ยงหักลงมาเลยครับ หมัดขวาครับ จังหวะนี้ตบซ้ายครับ
แหมมีแกว่งเล็กๆนะครับดาไมนี่ เข้าสู่ยกสองครับ วันนี้ซัดกันแหลกจริงๆครับตั้งแต่คู่แรกมาแล้ว โอ้รำเข้าใส่เลยครับรำมวยเข้าใส่เลยครับดาไมนี่บุกตะลุยครับ แหมไม่ให้ฮิวโกเรมี่ตั้งตัวครับ โอ้โหดูขวาพาดก้านคอ
จับได้พอก็ โอ้ใจ วัยรุ่นครับสิบเจ็ดปีเองครับอามีฮอเซนดาไมนี่ครับ โอ้เรมี่ดูจะสติดีกว่าครับ โอ้ มีศอกเอาบวกกัน
โอ้โหดูครับงัดศอกแล้วแตกหรือเปล่าครับฮิวโกเรมี่เจอไปเยอะนะครับ
โอ้ดาเมนี่เองก็โดนไปเหมือนกันนะครับ
เดินเร็วนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับดาไมนี่ยกนี้เจอแข้งซ้ายของเรมี่ เดินเข้าหาแล้วครับฮิวโกเรมี่ครับแข้งซ้ายไป มัดวงในครับ
โอ้ยเสียบยัด
ยัดไส้กันให้เห็นเห็นครับ
โอเรมี่ดูจะแรงขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้ยมาสาย
โอ้ โห แหมหน้าแงหน้าหงาย
ช่วงต้นยกเนี่ยดูจะเป็นอามีฮอสเซนดาไมนี่ครับมาแรงแต่เนี่ยครับพอช่วงครึ่งหลังมาเนี่ยครับ แกจะเริ่มมาแล้วครับดาไมอ่าฮิวโกเรมี่จากฝรั่งเศสครับดูครับสายทั้งแถบ
และซ้ายเตะแม่นเตะหนักจริงๆครับฮิวโกเรมี่ครับดาไมนี่เดินเข้าไปชน แหมไม่ทราบว่าเดินไปชนตอหรือเปล่า โอ้ตอนนี้ทีมงานทั้งสองฝ่ายนี่ตะโกนเชียร์กันเสียงขรมเลยครับ ไม่รู้ว่าใครเชียร์ใครเลยครับ หมัดขวามาอีกรวบในลากมาครับฮิวโกเรมี่แม่แต่ว่าดาเมนี่นี่ชิงยกก่อน
โอ้โห ใช้เรี่ยวแรงเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับดูครับโอ้ซ้าย อ่ามันสายหน้านะไม่นี่บอกไม่เท่าไรครับ อ่ะพยายามจะจ้วงครับเรมี่จับได้ตี โอ้วงในนี่ดูเป็นฮิวโก้เรมี่ครับทำได้ดีกว่าครับ อ่ะเดินหน้าเตะซ้าย
โอ้โหมันแรงปลายไม่ค่อยมีเลยครับดาไมนี่ครับโดนศอกอีกแล้ว
โอ้
แม่ฟันศอกไม่โดนครับเรมี่คว้าคอมาแทงยัดไส้อีกแล้ว
ยัดไส้ครับ
โอ้โหแทงแบบเน้นๆจริงๆครับ
โอ้แกก็ดูอ่อนไปเอ็นมาครับอามีฮอสเซนดาไบนี่แต่ก็ยังยืนอยู่ได้ครับ ฟันยางนี่แทบจะหลุดออกจากปากแล้วครับ
โอ้โหไม่หมดก็เหลือน้อยเลยครับช่วงนี้เอาโดนซ้ายครับ กระเด้งกระดอนออกไป
โอ้โห โอ้ดูครับแกว่งไปแกว่งมาครับอามีฮอสเซนดาไบนี่ครับ
ผู้ก็เร่งเยอะเลยครับในช่วงกลางๆยกครับหมดยกที่สอ้
โอ ย
ง
แม่
โอ้โหไม่ได้หายใจหายคอเลยครับมวยคู่นี้ศอกครับฮิวโกเรมี่ครับ ฟันไปเต็มๆ
นี่ครับจับมาแล้วก็สับศอกใส่ครับ ดาไมนี่เองก็ศอกตั้งศอกสู้ครับวงในก็มีเข่า ขยับขยับ โอ้ยแข้งนี่พาดก้านคอครับดีว่ามันโดนปลายปลายแข้งครับ ดูครับ
โดนเตะกวาดล้มลงไปเลยครับ หมัดซ้ายครับ คอแทบหักครับลูกนี้
โอ้โหมั่วซั่วกันดีเหลือเกินครับคู่นี้ครับโอ้โห
เข้าไปยกสามครับ
ประเภทไร้ตำราด้วยกันทั้งคู่ครับอ่ะ
แหมบอกว่าสลินมากลางกระหม่อมสะขาววอกเลยครับฮิวโกเรมี่
อย่างนี้นี่แสดงว่ามีแผลแตกแน่นอนครับ
นี่ครับแหมแรงต้นน้ำครับดีจริงๆครับ ดาไมนี่ กลางยกขออย่าเสื่อมอย่าซึมเลยครับฮิวโกเรมี่มาแข้งซ้ายครับ แม่ออกแต่ละลูกนี้ต้องเน้นหน่อยนะครับดาไมนี่ครับไม่งั้นนี่เปลืองแรงครับ
อ้าวหลุด
ขยับมาต่อยขวา
นี่ครับช่วงต้นน้ำนี่ช่วงต้นยกนี่แกทำได้ดีครับดาไมนี่ครับ โอ้แต่ เรมี่แกก็แหมเก็บแรงไว้ก่อนครับ <laughs> อ่ะเตะหลุดอีกแล้วโดนครับ
โอ้โหลำเลียงมาแล้วครับแข้งซ้ายครับฮิวโกเรมี่
อ่ะถอยเลยครับ ดาไมนี่ถอยครับ
เริ่มเน้นครับแข้งซ้ายฮิวโก้เรมี่เอาเอาคืนเลยครับได้เวลาเอาคืนเลยครับดาไมนี่ เหมือนจะหมดจะหมดแต่แกก็ฮึดมาได้ตลอดนะครับอาเมียเซนดาไมนี่
ดู ดูการยืนของแกดูโครงเคลงครับดาไมนี่ครับ
โอ้หมดหรือเปล่าครับหายใจแรงเลยครับฮิวโก้เรมี่
ยังมีแข้งซ้ายอยู่ครับเอาเรมี่โอ้โหดูดาไมนี่เตะ
โอ้โห
อะไรครับ โอ้โอ้โดนหมัดขวาอีก เนี่ยครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังของยกนี่จะเป็น ทีของฮิวโกเรมี่บ้างแล้วครับ ดามินี่จับ ทำอะไรไม่ได้ครับ ดู ดูท่ายืนของ ดาไมนี่ครับ
โอ้รับเต็มๆครับยืนมองอย่างเดียวครับหลุด้
โอ ย โอ้สู้ด้วยสายตาอย่างเดียวเลยครับอามิโอเซนดาไมนี่ครับ
โอ้โหต้นยกนี้แรงครับตอนนี้เริ่มจะเสื่องลงไปแล้วครับ
โอ้ รัดมา โอ้
โอ้จังหวะป้องกันตัวนี้ทำได้ดีครับฮิวโกเรมี่ งอนแงนโงนเงนเลยครับดาไมนี่ จะเป็นแผนหลอกฮิวโกเรมี่ไหม
ไม่น่าจะเป็นแผนแล้วล่ะครับดูครับโอ้โหรับแข้งซ้ายไปเต็มๆอีกครับ
โอ้โหจังหวะนี้มันขาดขาดเกินเกินไปหมดแล้วครับเตะตัดล่าง เกี่ยวไว้ล้มลงไปอีก
โอ้จากเดิมนี่เคยสปริงตัวเลยนะ
แหม
แต่ตอนนี้นี่ ดูครับโอ้โห ลิ้นออกมาจากปากแล้วโดนศอกไปอีก ดูดาไมนี่ครับหายใจนี่รู้เลยครับว่าเหนื่อยครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ฟันยางนี่แทบจะหลุดออกจากปากแล้วครับดาไมนี่
โอ้โหสงอสงแงเข้ามุมเลยครับดูภาพช้า
แข้งซ้ายเต็มๆครับของเรมี่ เนี่ยครับต่อยหลุดโดนแข้งครับ โดนหมัดอีกตามด้วยแข้งครับ แข้งซ้ายเข้าไปอีกครับ
ไปอัดเข้าไปเลยครับ นี่เจอหมัดของฮิวโกเรมี่ไปนะครับ นี่ออกไปแข้งนี่ติดบังตลอด จะไปลุ้นวงในก็เจอศอกของเรมี่ โอ้ความแม่นยำนี่อยู่ที่นักชกจากฝรั่งเศสเลยครับ
นะครับผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ และผลการตัดสินก็คือ The winner by unanimous decision goes to Red
แล้วก็เป็นหนุ่มฝรั่งเศสครับฮิวโก้เรมี่ครับเอาชนะคะแนนไปครับก็เก๋ากว่าครับหนักกว่าครับ เอาชนะไปได้แบบสุดมันครับซัดกันแหลกครับคู่นี้